จูราสสิคพาร์คกำเนิดใหม่ไดโนเสาร์ เกาะนูบรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ทางตะวันตกของคอสตาริกา
ฮะโอ้ อืม ฮะทำไมเป็นหมูได้อะ ตัวจะเป็นไดโนเสาร์ซะอีก
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ระวังระวังเอาลงมาเลย ลงมาเลย มามามาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ดีดีช้ากว่านี้ช้ากว่านี้
นั่นมันคงเป็นเวโลซิแรปเตอร์แน่เลย
โอ้
ลงมาลงมาเบาหน่อยเบาหน่อย เลย โอเคทีนี้ช้าๆนะ ช้ากว่านี้
ฉันต้องการปืนช็อตไฟฟ้าเต็มกำลัง
โอ้
แล้วมามัวยืนบ้าอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
นี่ไงครับ
เฮ้ยเจ้าบ้องตื่นเอ้ย
โจช็อต
เตรียมเคลื่อนย้ายแรปเตอร์
เฮ้ยระวังนะเพื่อนระวังมันเกาะเอาไปกิน
ระวังให้ดีระวังให้ดี วันนี้มันห่วงไว้
เอาเลยครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม LEGO Jurassic World ครับ โดยผมจะใช้ชื่อคลิปนี้ว่า LEGO Jurassic Park นะเอาเป็นว่าเราจะเรียงตามแฟรนไชส์ของหนังไปเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
Sorry, there's no way to get up to the raptor pen
ตอนนี้ยังเปิดกรงแรปเตอร์ไม่ได้อยู่จนกว่าเครื่องกำเนิด
until the new generator gets unpacked and built.
ไฟฟ้า จะถูกแกะและประกอบใหม่นะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้กรงแรปเตอร์จะยังเปิดไม่ได้อยู่นะครับผมเราต้องไปประกอบแล้วก็เปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เราได้รับบทเป็นโรเบิร์ตมัลดูนหัวหน้ารักษาความปลอดภัยใน Jurassic Park นะรวมถึงโจเฟอรี่บาวด้วยครับผมตัวละครที่ถือกระบองไฟฟ้าเดินตามเรานี่แหละมา พังก่อนพังก่อนเก็บเหรียญครับเก็บเหรียญ มีอะไรพังก็พังนะ แต่ในหนังไม่ใช่อย่างนี้นะอันนี้ในเกมเลโก้นะครับผมเราก็ต้องพังเพื่อเก็บเหรียญนะฮะ โว้วโว้วโว้ว แรปเตอร์โหด มันสั่นกรงเลยอ่ะโอเค เราทำลายอันนี้นะครับแล้วก็ประกอบซึ่งเราก็จะประกอบเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนี่
You have to kickstart it with your stun rod.
เสร็จแล้ว คุณต้องเปิดเครื่องมันด้วยไม้ช็อตไฟฟ้าของคุณทีนี้เราก็จะสลับตัวละครไปเป็นโจเฟอรี่บาวนะครับผมเพื่อใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าของเขานั้นเปิดเครื่องกำเนิดไฟนั่นเองครับ นี่เปิดเครื่องแล้วบันไดตอนนี้กำลังไหลลงมาครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปนะไปฮะ
By the way, whatever you do,
อย่างไร ก็ตามไม่ว่าคุณจะทำอะไร อย่าพยายาม
don't try licking the ends of these things.
เลียไปกระบอกไฟฟ้าเหล่านี้เด็ดขาด
ฉันต้องการปืนช็อตไฟฟ้าเต็มกำลัง
ไอ้มันดูมันก็พูดบทซ้ำอีกแล้วทีนี้ก็กดตัว R ฮะตามรอย
อ้าวนี่ใครเป็นคนถอนรางกรงออกฉันบอกคุณแล้วนะว่าแรปเตอร์จะไม่ขยับเขยื้อนจนกว่ามันจะได้รับการซ่อมแซมให้เสร็จนี่รู้ไหมพวกเราจะทำยังไงดีอะถ้าแรปเตอร์มันหลุดไปได้ก็มนูนบอกว่าให้ขึ้นไปบนที่สูงที่มันไม่สามารถจะปีนถึงตัวนายได้ยังไงเล่า
This panel work again?
แล้วไอ้แผงนี้มันใช้งานยังไงล่ะครับเนี่ยโถ่เอ้ยกดก็ไม่ติด นี่มันให้ฉันกรอกรหัสไปรษณีย์หรือยังไงวะเนี่ยหรือมันอาจจะเป็นหมายเลขประกันสังคมของฉันกันนะ
หมายเลขประกันสังคมอะไรครับเนี่ยนี่ฮะเราใช้ตัวละครโจฟรีบาวนะครับผมในการชาร์จเพื่อเปิดไฟนะนี่เปิดไปแล้วหนึ่งเครื่องครับตอนนี้เหลืออีกสอง อยู่นี่อีกเครื่องหนึ่ง ชาร์จไป ชาร์จไป เปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งเครื่องครับตามหาก่อน น่าจะอยู่ทางนี้ว้าว พวกอย่าดิ้นดิตกใจนะเว้ย มาฮะ น่าจะแถวนี้หรือเปล่า อืมทางนี้ไหมอ่ะ ไม่น่าใช่ตรงนี้นะงั้นเราจะส่งให้มาดูนไปแล้วกัน ไปฮะมาดูน น่าจะทางนี้นะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยมีคนผิวปากด้วย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ทีนี้เราก็ชาร์จเลยครับนี่ เรียบร้อยวู้ฮู้ได้ฟอสซิลมานะครับผมเป็นกล่องฟอสซิลนะต่อมาเราจะมาทางนี้กันบ้างครับขึ้นบันไดมาครับก็จะเจอเข้ากับพ่อหนุ่มสุดหล่อที่ยืนกอดอกอยู่
นี่นายคิดว่าตัวเองหล่อหรือยังไงวะเนี่ยถึงได้มายืนกอดอกอะไรอยู่ตรงนี้
แล้วคุณพี่จะให้ผมไปยืนกอดอกอยู่ในกรงไดโนเสาร์รอให้มันหัวผมเหรอครับ
เออฉันไม่คุยกับนายแล้วก็ได้
โรเบิร์ตบอลดูโดนตอบกลับอย่างน่าจืดไปเลยฮะจังหวะนี้ มาที่ภารกิจต่อมาครับซึ่งภารกิจนี้ก็ไม่ยากเกินไปนะโดยเราจะใช้ปืนนะครับผมในการยิงเป้าข้างบนนั่นทำให้หลอดไฟนั้นตกลงมาฮ่าทีนี้เราก็ต้องไปยิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่ตรงนี้เลยเขาว่าหลอดฝั่งนี้มันมีกล่องฟอสซิลอยู่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ากล่องฟอสซิลมันไปอยู่ตรงหลอดไฟตรงนี้ได้ไงอ่ะยิงนัดเดียวคงไม่พอฮะต้องมีนัดที่สอง อืมเรียบร้อยนี่ไงได้กล่องฟอสซิลมาแล้วสองกล่องครับทีนี้เราก็จะประกอบรางนะครับผมสำหรับการเคลื่อนย้ายแรปเตอร์เข้ากรงนะ
เอาละเข้าไปดันเลย
ไปพวกเรา
มันโดนสั่งแล้วนะครับผม
ช่วยกัน
สองสามไปเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาละขออีกทีหนึ่งพวกนายนี่ไม่ได้เรื่องกันจริงๆนี่ฉันต้องออกแรงช่วยพวกเองอีกแล้วกันเหรอเนี่ย ไป
เอ๊บ
ดัน ดัน
ดันเร็ว
ไป
ดัน เอ๊บ
ไป
เอ๊บ
ไปอีก
เอ๊
โอเค พอ
คือว่าตอนนี้โกงมันติดขัดน่ะมีใครใส่รหัสแผงนี้เป็นบ้างไหมครับ
นี่มันยังใส่รหัสไปรษณีย์กับรหัสไอ้ประกันสังคมยังไม่ได้อยู่เหรอวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูจะจัดการเองมาฮะ
โชคดีนะฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจกับไอ้แผงนี่เลย
เดี๋ยวฉันจัดการเองนะไหน ซ้ายบนซ้ายซ้ายบนซ้ายเรียบร้อยห้าสองหนึ่ง
นี่
เอาละโจฟลี่ยกประตูขึ้นเลย
ทีนี้เราก็จะเอาแรปเตอร์เข้ากรงในกันแล้วนะครับมาทางนี้แล้วก็ส่งให้โจเฟอรี่นะครับผมเป็นคนไปเปิดประตูนะ
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้นี่ตรงนี้ใช่ไหม เอาละฉันจะใช้ปืนไฟฟ้าของฉันเสียบเข้าไปแล้วชาร์จมันขึ้นเปิดประตูนี่แน่เสร็จแล้วจ้า อืมฉันต้องกินไส้กรอกของฉันต่อ อืมน้ำ ว้าวว้าวว้าว
โถ่เอ้ยจับมือฉันไว้ ช่วยเขาเร็ว
มันเลี้ยงไส้กรอกผม
มาไปดิวะ ปล่อยไส้กรอกก่อน
ไส้กรอก
ยิงมัน
อย่าเอาไส้กรอกฉันไปนะ
ยิงมัน
ไม่นะไส้กรอก
ว้า
ผมเสียไส้กรอกไปอันหนึ่ง
นี่นายยังหวงไส้กรอกเหรอ แบดแลนด์ใกล้สเน็กวอเตอร์ มอนทานาฮะในที่สุดฉันก็เจอแล้ว
นั่นเวโลซิแรปเตอร์เหรอ
ไม่ มันไม่ใช่เวโลซิแรปเตอร์นะ
เอ้าทำไมว่าเจอแล้วอ่ะ
ฉันหมายถึงเศษซากจักรยานต่างหากแล้ว
มันจักรยานมาได้ไงเนี่ย
Maybe one of the other dig
บางที แหล่งขุดค้นแห่งอื่นก็อาจจะพบอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอลันแกลนแล้วก็เอลลี่แซดเลอร์นะครับผมสองตัวละครหลักจาก Jurassic Park นั่นเองครับ โดยสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นสถานที่โล่งร้างนะ ที่ผู้คนเขามาขุดฟอสซิลไดโนเสาร์นั่นเองครับ เฮ้ย ฉันขุดเจอเหรียญเก่าอีกแล้วอะอะไรนะ จริงดิ เฮ้ยมันน่าทึ่งมากเลย ฮะ ยังไงอะ จนถึงตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าไดโนเสาร์มีวิถีชีวิตแบบไหน ไม่ต้องพูดถึงระบบสกุลเงินเลยนะฮะฉันเตือนหน่อย คุณมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะมาขุดค้นครั้งนี้อีกครั้งอ่ะ ก็ฉันเป็นเจ้าของจอบยังไงล่ะ โหยสองตัวนี้เถียงอะไรกันไม่รู้นะ ฉันรู้สึกว่าจะมีแรปเตอร์อยู่ข้างล่างนี่นะ
นี่ไง เจอเป้าหมายแล้ว ฉันต้องขุดไปอีกสักหน่อยก็คงเจอแหละ
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มีฟอสซิลไดโนเสาร์อยู่นะครับ นี่ฮะอลันแกลนขุดแล้ว
โอ้ให้ตายสิ มันอยู่ตรงนั้นหรอกเหรอแต่ฉันก็อยู่ใกล้มากนะ
ทีนี้เราก็ประกอบครับ นี่ฮะเวโลซิแรปเตอร์เหรอ ใช่แล้ว มันยังสภาพสมบูรณ์อยู่ด้วย ฉันว่าฉันควรได้รับเครดิตบางส่วนในการขุดพบครั้งนี้นะ ทีนี้เราก็จะให้เอลิสแซดเลอร์นะครับผมโดดขึ้นไปบนฟอสซิลแรปเตอร์นะ โดดมาตรงนี้อึ๊บอืมจากนั้นเราก็ต่อย ต่อย แล้วก็ประกอบเป็นบันไดครับชุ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 บ นี่เสร็จแล้วส่งให้อลันแกลนปีนบันไดขึ้นมาเลยฮะ เอ้าเอลลี่จะโดดลงมาทำไมวะเนี่ย และดูเหมือนว่านักขุดเราจะเจอเข้ากับฟอสซิลแรปเตอร์อีกหนึ่งตัวแล้วครับ
ไอ้นี่มันติดกาวอยู่หรือยังไงอ่ะบัดโธขยับสิวะ ฉันคงจะสูญพันธุ์ก่อนจะเอากระดูกไอ้นี่ออกมาแน่เลย
โอเคงั้นฉันจัดการนี้ให้เอง นี่ต่อยไป จากนั้นก็ประกอบเป็นเครื่องขุดเจาะ
เครื่องขุดเจาะเหรอตามที่เราคุยกันฉันสัญญาว่าจะระวังให้มากที่สุดนะครับ
ว้าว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 
โอ้เอ่อดูเหมือนว่าจะต้องได้ประกอบใหม่นะครับ
ไม่มีปัญหาฉันประกอบได้สบาย นี่ไงเวโลซิแรปเตอร์ตัวที่สอง ไปเลยเอลลี่
มาฮะส่งเอลลี่โดดขึ้นไปที่โครงกระดูกแรปเตอร์เหมือนเดิมครับอ่ะฮะส่งตัวให้ดีๆจากนั้นก็ โดดเอากล่องฟอสซิลนะครับ ตรงโพรงนั่น โดดไป เรียบร้อยได้มาสามอันแล้วนะครับ ตรงนี้มีที่พังอยู่ นี่พังหมดครับ ไม่สนอะไร ให้ดรอลันแกลนได้มาประกอบนะ มาดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ ปึ๊บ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  เรียบร้อย น่าจะเป็นปราสาททรายปะทุกคน หนึ่งทับสี่ก็แสดงว่าอีกสามอันมาทางนี้กันบ้างครับ อืม โดดมา วันนี้ฉันลืมเอากรรไกรมาจนได้ ไอ้หนุ่มนี่ก็เครียดเรื่องการตัดสลิงอยู่นะครับ มาดูทางนี้กันดีกว่าฮะ โอ้โห โคตรสวยมาก พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นลานขุดฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ
จำไว้ว่าด็อกเตอร์แซดเลอร์และแกรนท์ต้องการให้เราระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อขุดพบฟอสซิลชิ้นนี้
ดูเหมือนว่านักขุดของเราจะเจอเข้ากับซากแรปเตอร์อีกซากหนึ่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน น่าจะประกอบเป็นรถนะ อ่ะชุบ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 อืม เรียบร้อยครับผม โอเค เราได้รถมาแล้ว จากนั้นก็อะชแวบขึ้นรถไป ทดสอบครับ รถอันนี้มันน่าจะเป็นรถดูดทรายปะใช่ปะโอ้นี่ไง มันดูดทรายนะครับ ผมว่าเราต้องมาดูดของนี้นะครับผมนี่ โอ้ แน่นอนทำตามที่ฉัน
Do as I say, not as I
พูดไม่ใช่อย่างที่ฉันทำนะ เดี๋ยว คราวหน้าฉันจะเอาเครื่องพ่นทรายมาด้วย
Next time I'm bringing a sandblaster.
เอ้าสรุปเป็นเครื่องพ่นทรายเหรอ ไม่ใช่เครื่องดูดทรายใช่ไหมมาฮะ ทีนี้เราก็จะให้อลันแกรนนะครับผมขุดกระดูกไดโนเสาร์ขึ้นมาฮะ น่าจะเป็นโครงกระดูกของเวโลซิแรปเตอร์ตัวที่สามนะ โอเค จากนั้นก็กดประกอบเลยครับ ปุ๊บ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 ประกอบอย่างรวดเร็ว อะชวบนี่ ดูเหมือนว่าอลันแกรนจะเจออะไรเข้าบางอย่างครับ
อ่าฉันเจอกรงเล็บแบบยืดหดได้ขนาดหกนิ้วเหมือนกับใบมีดโกนเลย นี่มันเป็นเล็บนิ้วกลางของส่วนเท้านี่
เป็นไอเทมพิเศษนะผมกรงเล็บของแรปเตอร์ เอาบาดมือซะงั้นนะฮะ
ดรแกลน ดรเอลลี่ พวกเราพร้อมที่จะลองใหม่อีกครั้งแล้วครับเฮ้ยผมเกลียดคอมพิวเตอร์จัง
ฉันก็เหมือนกันค่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าคนงานจะเรียกอลันแกลนแล้วก็เอลลี่แซดเลอร์ขึ้นไปดูอะไรบางอย่างนะครับ ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้ก็ทำอะไรกับเครนนี่ยังไม่ได้อยู่นะฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าแผนกล้องมาทำไมเนี่ย เอาล่ะ ไหนๆเราก็ประกอบฟอสซิลเวโลซิแรปเตอร์ขึ้นมาได้ตัวที่สามแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เอลลี่แซดเลอร์โดดขึ้นไปแล้วกันนะครับ ซึ่งความสามารถตัวละครผู้หญิงในเกม LEGO Jurassic World นี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในการโดดสูงกว่าตัวละครผู้ชายนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะพังพังพัง ทีนี้เราก็จะประกอบเป็นบันไดนะครับผมให้อลันแกรนปีนขึ้นมานะฮะ นี่ เสร็จแล้วตัดมาที่อลันแกรนครับ อืม โดดไป ปีนขึ้นไปฮะ อืม โอเค อันนี้เป็นอะไร ขอตีเอาเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ อืม อ๋อกล่อง ทำลายหมด <laughs> ทำลายหมดนะ เพื่อเก็บเหรียญ โอเค อันนี้คือ คืออะไรหรอ โอ้ เป็นห้องน้ำ นี่แน่ เรียบร้อย <laughs> คนงานไม่ได้เข้าห้องน้ำแล้วทีนี้ ทำลายหมด มาฮะ ตีเอาเหรียญ ตีแม้กระทั่งกระบองเพชร <laughs> ดรลันแกลนไม่กลัวฮะ ว่าไงครับ เจออะไรหรือยัง สงสัยน่าจะยังไม่เจออะไรเลยนะเนี่ยโหดูท่าตั้งใจขุดกันมากฮะสามคนนี้ โอเค พังเหรียญไป เก็บเหรียญไปก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นกองทรายนะครับ ได้ประกอบปะวะเฮ้ยนี่ประกอบด้วย จุ๊บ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 โอเค ได้มากองทรายกองที่สองแล้ว อ่าฮะ ตรงนี้คืออะไร เครื่องมอเตอร์อะไรเนี่ย แล้วเราก็ไปพังแล้วด้วย <laughs> บรรยากาศคือโคตรสวยเลยอะโชกไป อืม เรียบร้อย ลงไปข้างล่างฮะ จากนั้นก็เดินตรงมาทางนี้
I give up.
ฉันยอมแพ้ แล้วอะคุณลองดูไหม
You give it a try.
ได้เลยไม่มีปัญหา
ดรอลันแกนกล่าว ใช้กรงเล็บแรปเตอร์ฮะเออระวังหน่อยสิเชือกนั้นมัน
Uh, be careful. That rope's holding up, uh, some,
ผูกกับอะไรบางอย่างอยู่ นะ
you know, uh, oh, what's it called?
มันเรียกว่าอะไรนะ
Uh,
อ๋ออุปกรณ์ที่ละเอียดอ่อน
delicate equipment.
มันผูก อยู่กับอุปกรณ์
It was holding up a bunch of delicate equipment.
ที่ละเอียดอ่อนจำนวนหนึ่งอะโอ้เออโทษทีนะ
Oh, uh, sorry.
โอเค จากนั้นเราก็จะปีนขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้เลยโดดไปฮะ โอ้แถวนี้มีแต่คนขุดซากฟอสซิลเลย ฮะฉันเจอต้น
I found a perfectly preserved Compsognathus thigh.
ขาที่สมบูรณ์ของคอปซอก นาทัสละ
จริงดิ
Really?
เอ่อคงไม่ใช่มั้งนั่น
Uh, no.
มันน่องไก่ของฉัน
That's mine.
เพราะว่าฉันเอาน่องไก่
I had chicken legs for lunch.
มากินเป็นมื้อกลางวันน่ะ
<laughs> สรุปเป็นขาของไดโนเสาร์หรือว่าขาไก่วะเนี่ย คอปซอกนาทัสนะครับผมก็เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดตัวเล็กเนาะในยุคจูราสสิกนะผมที่มีความยาวตั้งแต่ เจ็ดสิบเซนติเมตรไปจนถึง เก้าสิบเซนติเมตรซึ่งน้ำหนักของมันก็เพียงแค่ สาม กรัมแค่นั้นทำให้มันเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดตัวเล็กที่วิ่งเร็วที่สุดในยุคจูราสสิกนั่นเองครับ โดยคอปซอกนาทัสนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในแฟรนไชส์จูราสสิกตั้งแต่ภาค The Lost World Jurassic Park ซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันที่เข้าทำร้ายลูกของครอบครัวชาวอังกฤษเนาะที่ไปเที่ยวเกาะอิสลาซอนา
โอเค
Okay, I figured out what's wrong with it.
ฉันเข้าใจแล้ว ว่าเกิดอะไร ขึ้นมันควรจะมีสองล้อนะ
It should have two wheels, not one, and handlebars.
ไม่ใช่ล้อเดียวแล้วมันก็มีที่จับ ด้วยทำไม
That's why you fell off of it, Dave.
คุณถึงทำมันหล่นล่ะเดฟ
No handlebars.
อะไรอะไรก็โทษแต่ฉันนี่แหละเธอ โอ้โหทะเลาะกันใหญ่เลยนะสองคนนี้
เอ้ยนี่มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าเนี่ยที่เรียกมาเนี่ย
คือไอ้เดฟมันทำล้อแล้วก็แฮนด์หลุดอะไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนดรแกรนช่วยหาดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้เลยไม่มีปัญหา
เอาฮะภารกิจหาล้อ นี่ไงล้อเจอแล้ว มาครับกดตัว R จากนั้นเราก็เอาไปใส่ ชวับนี่ เรียบร้อย
Thanks.
ขอบคุณ ค่ะเราต้องหยุดการเรียน
Yeah, that should stop it from leaning over and going around in circles all the time.
รู้และเดินไปรอบๆเป็น วงกลมอยู่ตลอดเวลา
ต่อไปก็น่าจะเป็นที่จับนะครับผมหรือว่าแฮนนั่นเองครับไปฮะตามหากัน อืมทำลายหมดนี่นะ เก็บเหรียญกันก่อนเก็บเหรียญกันก่อน เฮ้ยตรงนี้มีปราสาททรายด้วยทำลายฮะ เอ้ ต่อยหมด อืมกระบองเพชรก็ไม่กลัวฮะจากนั้นเราก็จะประกอบปุ๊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 บ อืมเอ้า <laughs> สกายอีกสามทับสี่แล้ว อ๋อต่อยไปตรงนี้น่าจะเป็นพงหญ้านะครับผมเราก็จะใช้กรงเล็บแรปเตอร์ในการฟันออกไปนี่นะเจอแล้วครับผมที่จับหรือว่าแฮนด์โอเคจากนั้นเราก็จะนำไปประกอบกันเลย
อ๋อฉันเจอแล้ว
เออ
That's great.
เยี่ยมเลย ตอนนี้ดูเหมือนกับภาพในคู่มือเป๊ะๆเลยค่ะ
Now it looks like the picture in the instructions.
Shoot the radar into the ground and the
ยิง เรดาร์ลงไปที่พื้น แล้วฟอสซิล ที่อยู่ใต้ดินมันจะสะท้อนกลับมาเป็นภาพ
This program is incredible.
ซึ่งโปรแกรมนี่มันน่าทึ่งมากเลยละอีก
Two more years and we won't have to dig anymore.
สอง สามปีข้างหน้าพวกเราคงไม่ต้องขุดกันแล้ว
Fun in that.
อลันแกนต่อไปว่ามันสนุกตรงไหนล่ะ มาฮะ เราจะทำการยิงเรดาร์ลงไปใต้ดินนะผมเพื่อหาฟอสซิลไดโนเสาร์นะ ว้าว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  โอ้โหโดดเป็นจิงโจ้เลย ในหนังมันแค่ยิงครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ แต่ในนี้คือแบบยิงรัวๆเลยฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดไปโดดไป นี่นะ นี่นะ เจอยัง เจอยัง หวังว่าฟอสซิลไดโนเสาร์จะปรากฏเร็วๆนะครับ ไป โดดไป โอเค
ไอ้นั่นดูเหมือนไก่งวงขนาดหกฟุตเลย
เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์บินมาด้วย น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของจอห์นแฮมมอนด์นะครับ ซึ่งในหนังก็จะประมาณนี้เลย แต่จอห์นแฮมมอนด์ไม่ได้เกาะเฮลิคอปเตอร์มาแบบนี้นะ ในตอนนี้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยผมกำลังพัดทรายที่จะไปปกคลุมฟอสซิลที่เขากำลังขุดอยู่ เอลลี่เลยบอกไปว่าคุมพื้นที่เอาไว้ พวกคนงานก็พากันตกใจฮะ โอ้โหทำให้รถขนฟอสซิลนั้นไถลลงมา ไม่ได้การแล้ว ฉันต้องไปจัดการแล้วล่ะ เอาละดรอลันแกลนนะครับผม จะไปจัดการเรื่องนี้ ส่งให้เอลลี่แซดเลอร์นะครับผม โดดไป นี่นะ จากนั้นก็ประกอบ เป็นแทมโพลีนนะครับ ชุบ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 อ่ะฮะสำเร็จ จากนั้นเราก็จะโดดไปอึ๊บไม่ได้ โดดยากนิดหนึ่งนะทุกคน โอเค ไม่ได้อีกแล้ว ขอลองใหม่ ข่าวนี้แหละ เออ โดดมาแล้ว เฮ้ย ดับเครื่องดิ ดับเครื่องก่อน ได้ยินไหมอลันแกรนกล่าว ซึ่งในหนังฉากนี้คนขับฮอก็จะชี้ไปที่รถเทรลเลอร์นะครับผมให้ดรแกรนและก็ดรเอลิแซดเลอร์ไปหาจอห์นแฮมมอนด์นั่นเองครับ แต่ในเกมเลโก้เราต้องทำลายอะไรบางอย่างนะผมเพื่อเก็บเหรียญนะ ไอ้นี่ไม่ต้องเข้าห้องน้ำซะ มาฮะฟันพงย่างตรงนี้มูได้กล่องฟอสซิลมาอีกอันที่สี่นะครับ เรียบร้อย ฟันให้หมด นี่นะ นี่เหรอปราสาททราย เอ้าแต่มันไม่มีให้ประกอบนี่หว่า ทำลายตรงนี้ครับ ต้นกระบองเพชรตีไป ไอ้เต็นท์ตรงนี้เต็นท์ของใครวะ เข้าได้ไหม ไม่ได้ฮะ มันต้องเป็นอีกคน มาทางนี้กันบ้าง อู้นี่ไงปราสาททรายอีกอัน ทำลายกันก่อน นี่นะ จากนั้นเราก็ประกอบ อะชุบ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  เรียบร้อย ปราสาททรายอันที่สี่ได้กล่องฟอสซิลอันที่ห้ามาครับ
นี่มาถามลุงคนนี้ดีกว่า เอ่อ ลุงเจอฟอสซิลตัวอะไรแล้วบ้างเนี่ย
อย่าเพิ่งถามฉันดีกว่าฉันเจอแต่กล่องอะไรไม่รู้เนี่ยมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่เจอกระดูกไดโนเสาร์เลยเชี่ยเอ้ย
<laughs> เอาละมาทำลายข้าวของกันก่อน เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ สะสมเหรียญ แล้วก็ตรงนี้ อืมปล่อยไป เรียบร้อย ไปฮะ ขึ้นไปที่รถเทรลเลอร์
เฮ้ย นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใครกันเหรอ
ว้า
เออ เออ
ฉันคือจอห์นแฮมมอนด์เป็นเจ้าของเกาะการอนุรักษ์พันธุ์ทางชีวภาพนะ มันน่าตื่นเต้นจริงๆ งานนี้ทุ่มงบไม่อั้นสถานที่ของเราจะทำให้เด็กๆนั้นต้องตื่นตะลึง คือผมอยากจะชวนพวกคุณไปรับรองสวนสนุกของเรา และถ้าพวกคุณตอบตกลง ผมจะกลับมารับตามเวลากำหนด
นี่มันเป็น park แบบไหนกันเหรอ
มันเกี่ยวกับคุณโดยตรง
อ๋อ โอ้ เฮ้ย งั้นพวกคุณสองคนก็ขุดเอ่อขุดเอ่อไดโนเสาร์ใช่ไหม
<laughs> เออก็คือ
ก็ทำนองนั้น
<laughs> ร่าร่า พอได้แล้วเอียนด็อกเตอร์มันคอมก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เขาทำงานล้นมากเกินไปจนเริ่มสติผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว โดยเฉพาะนักคณิตศาสตร์อย่างเขา
มันช่างยุ่งเหยิงและวุ่นวายจริงๆ นี่คุณรู้จักทฤษฎียุ่งเหยิงหรือเปล่า
มานี่ นี่นะ
โปรดติดตามตอนต่อไป